บทที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด การอนุมัติของเสือขาว ถังซานส่ายหัวและพูดว่า ไม่ใช่ว่าฉันไม่สนใจคุณจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ควบคุมชะตากรรม ความสามารถของเขาไม่ง่ายที่จะตัดสิน เขาสามารถฆ่ากลุ่มของเราได้เมื่อโชคของภูเขาจิ้งจอกสวรรค์ลดลงมาก มีอะไรอีกทำไม่ได้ ไปกันเถอะ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึม จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้นำถังซานกลับไปที่วังพยัคฆ์ขาว เมื่อเข้าสู่วังพยัคฆ์ขาวจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวไม่ได้พาถังซานไปหาเหมยกงจื่อโดยตรง แต่พาถังซานไปที่ห้องอื่น ข้าอยากคุยกับเจ้า จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ตกลง ถังซานเดาไว้แล้วจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ย่อมมีความคิดสำหรับข้อเสนอครั้งก่อนอย่างแน่นอน อันที่จริงถ้าไม่ใช่เพราะการฆ่ามนุษยชาติที่ทำให้ถังซานสับสน เขาจะไม่มีวันเปิดเผยความสามารถของเขาก่อนที่เขาจะกลายเป็นจักรพรรดิ แต่มันถูกเปิดเผยไปแล้วไม่มีทางอื่นเขาต้องต่อสู้เพื่อการสนับสนุนของจักรพรรดิ ประตูถูกปิดและจิตสำนึกถูกแยกออกจากโลกภายนอก จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ขอให้ถังซานนั่งลงและนั่งลงตรงข้ามเขา ข้าอยากรู้จริงๆทำไมเจ้าถึงรู้จักอาณาจักรแห่งเทพ และเจ้าแน่ใจได้อย่างไรว่าจะพาเราออกจากดาวดวงนี้ เจ้าลึกลับกว่าที่ฉันคิด จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ถามอย่างลึกซึ้ง ถังซานครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า คุณสามารถเข้าใจได้ว่าฉันยอมรับมรดกซึ่งเป็นมรดกจากคนจากดาวดวงอื่น มีอาณาจักรแห่งพระเจ้าอยู่ในดาวดวงนั้น และสิ่งที่ฉันได้รับคือมรดกนี้ มรดกนี้เหลือไว้โดยเทพราชันในแดนเทพ หลังจากได้รับมรดกนี้ข้าพเจ้ามีความสามารถในปัจจุบัน รวมทั้งสายเลือดสุดยอดข้าพเจ้ารู้วิธีปลูกฝังให้ถึงระดับที่สูงกว่าจักรพรรดิ แต่การทำเช่นนี้ข้าพเจ้าไม่ยอมรับด้วยตนเอง ดาวและสิ่งนี้นำไปสู่สถานการณ์สายฟ้าเมื่อข้ามหายนะทำให้ฉันต้องหาทางข้ามการโจรกรรม ฉันยังใช้มรดกนี้เพื่อเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิคริสตัลได้โปรด เธอร่วมมือกับฉัน เธอเลือกฉันเมื่ออายุขัยของเธอกำลังจะหมดลง อย่างน้อยตอนนี้เราทุกคนก็ประสบความสำเร็จ และขั้นตอนที่ยากที่สุดก็ผ่านไปแล้ว ในอนาคตตราบใดที่การเพาะปลูกของฉันถึงระดับที่สูงกว่าจักรพรรดิ ฉันสามารถออกจากดาวดวงนี้ไปที่อาณาจักรเทพที่ซึ่งมรดกของฉันตั้งอยู่ และกลายเป็นเทพเจ้าอมตะอาจเป็นเช่นนี้ก็ได้ นี่คือสิ่งที่ถังซานเคยคิดมาก่อน สำหรับการกลับชาติมาเกิดเพื่อค้นหาภรรยาของเขา คำอธิบายนี้ยุ่งยากและน่าเชื่อถือน้อยกว่า ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวไม่ได้รับอนุญาตให้รู้ความลับของเขามากเกินไป เข้าใจได้ง่ายหากเป็นเพียงมรดก เมื่อได้ยินคำพูดของเขาราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวก็กล่าวว่า มันรวมถึงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยเหรอ มันเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยใช้มาก่อน และสิ่งเหล่านี้รวมอยู่ในมรดกนี้ด้วยเหรอ ถังซานพยักหน้า ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า สิ่งที่คุณพูดนั้นช่างมหัศจรรย์เกินไป คุณมีสายเลือดที่สุดยอดและจักรพรรดิปีศาจคริสตัลอธิบายให้คุณฟัง ฉันต้องเชื่ออย่างนั้นแล้วคุณจะได้คนกี่คนจากดาวดวงนี้ ถังซานกล่าวว่า ฉันยังไม่รู้แต่ด้วยความแข็งแกร่งของคุณไม่น่าจะมีปัญหา จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นในมรดกของเจ้ามีวิธีการเพาะปลูกที่จะช่วยให้ข้าสามารถยกระดับให้สูงกว่าจักรพรรดิได้หรือไม่ ถังซานกล่าวว่า ใช่ใช่แต่คุณทำไม่ได้การพัฒนาศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดของใครก็ตามคือเวลาแห่งความทุกข์ยากที่อยู่เหนือความทุกข์ยาก ความสามารถในปัจจุบันของคุณแข็งแกร่งขึ้น และเป็นการยากที่จะเพิ่มศักยภาพของคุณ ใช่อย่างน้อยก็ไม่สามารถทำได้บนเครื่องบินลำนี้ ยิ่งกว่านั้นฉันได้ผ่านหายนะซึ่งเทียบเท่ากับการบรรลุข้อตกลงกับเครื่องบินลำนี้ ดังนั้นในอนาคตเมื่อการฝึกฝนของฉันถึงระดับที่สูงกว่าจักรพรรดิฉันต้องออกจากดาวขณะเดียวกันข้าพเจ้ายังสัญญากับดาวดวงนี้ว่าจะไม่ทำลายสมดุลของดาว และท่านต้องการจะฝ่าเข้าไปหาจักรพรรดิก็ไม่ได้รับอนุญาตจากดาวดวงนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากไปหาพระเจ้าแล้วอาณาจักรในอนาคตจะไม่มีข้อจำกัดดังกล่าวด้วยความสามารถของอาณาจักรเทพความแข็งแกร่งของคุณสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวครุ่นคิดอย่างครุ่นคิด เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อราชสำนักและสังหารเจ้าทั้งหมดพร้อมกับจักรพรรดิองค์อื่นหรือ ถังซานส่ายหัวและกล่าวว่า คุณจะไม่ทำมีเพียงคนบ้าเท่านั้นที่จะทำอย่างนั้น คุณและเสี่ยวเหมยมีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือด และเธอก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดของฉัน ฉันสาบานด้วยเลือดเพื่อเธอลิขิตไว้ว่าจะปกป้องเธอเพื่อชีวิต ฉันไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จอะไรในอนาคตเราจะไม่ทำอะไรกับคุณ คุณไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อฉัน ถ้าฉันฝ่าฟันไปถึงระดับที่สูงกว่าจักรพรรดิจริงๆและอย่างน้อยคุณก็มีทางออกคุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้อย่างหนักกับฉันบนดาวดวงนี้ การเติบโตของเราจะไม่ทำอันตรายใดๆต่อคุณในฐานะที่เป็นตระกูลเสือขาวกลายพันธุ์ คุณไม่มีตระกูลที่แท้จริงในดาวดวงนี้เลย ลูกหลานและญาติเป็นเพียงป้าสู้ฉินและเสี่ยวเหมย คุณคือสมาชิกครอบครัวในอนาคตของฉันทั้งหมด เอาไปทั้งครอบครัวจะออกจากดาวดวงนี้และไปยังอีกโลกหนึ่งเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นฉันเชื่อว่าคุณจะไม่ทำอะไรเลวร้ายสำหรับเรา จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวยิ้มอย่างขมขื่น คุณพูดถูกคุณรู้ไหมหลังจากที่คุณจากไปความรู้สึกที่ชัดเจนที่สุดที่ฉันมีคือคุณน่ากลัว น่ากลัวกว่าผู้ชายคนนั้นจิ้งจอกสวรรค์ยิ่งฉันค้นพบว่าทำไมฉันถึงเป็นเสือขาว กลัวพวกคุณเป็นมนุษย์เขาบอกว่าถึงแม้มนุษย์จะอ่อนแอ แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ฉันไม่รู้ว่าเขาเห็นมันจากโชคชะตาหรือการคาดเดาของเขาเอง จากคุณฉันเห็นความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด เขาพูดแล้วหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อว่า ฉันถูกเธอเกลี้ยกล่อมฉันจะไม่ทำอะไรกับเธออย่างน้อยกับฉันเธอก็ปลอดภัย รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของถังซานโดยได้รับการอนุมัติจากจักรพรรดิก่อนที่เขาจะไปถึงอาณาจักรของจักรพรรดิเขาก็ปลอดภัยกว่ามาก ขอบคุณสำหรับการยอมรับฝ่าบาทคุณจะไม่เสียใจในอนาคตและคุณจะดีใจกับการตัดสินใจในวันนี้ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่หัวเราะและกล่าวว่าเจ้าค่อนข้างมั่นใจแต่ข้าก็ถือว่าข้าอยู่บนเรือโจรสลัดของเจ้าด้วยว่าแต่ตอนนี้จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่เป็นเช่นไร ถังซานกล่าวว่าในแง่หนึ่งมันเป็นเช่นนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นเพื่อนของฉันแต่เธอก็สามารถจากฉันไปได้ถ้าเธออยู่กับฉันเธอจะได้รับผลกระทบจากพลังของฉันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเลือดชั้นยอดจะเติบโตตามการเติบโตของฉันแน่นอนเมื่อภัยพิบัติจบลงเธอเป็นคนที่แยกจากกันง่ายที่สุดแต่เธอก็ยังตัดสินใจที่จะอยู่กับฉันและเป็นเพื่อนกับฉันเธอมีความมั่นใจในตัวฉันมากกว่า จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นข้าจะทำแบบเดียวกันได้หรือไม่เมื่อชีวิตของข้ากำลังจะหมดสิ้นลง ถังซานกล่าวว่าในทางทฤษฎีเป็นไปได้ฉันคิดว่าคุณควรมีอายุขัยค่อนข้างมากอย่างน้อยคุณไม่ต้องกังวลกับปัญหานี้เป็นเวลาร้อยปี จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าร้อยปีเป็นเพียงชั่วขณะหนึ่งเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าจะจากไปภายในร้อยปี ถังซานกล่าวว่าอีกไม่นานแน่นอนมันยากที่จะบอกว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนแต่ฉันคิดว่าคงใช้เวลาอีกไม่ถึงร้อยปีอย่างแน่นอนในขณะเดียวกันคุณวางใจได้ว่าการฝึกฝนของฉัน วิธีค่อนข้างแปลกและทุกครั้งที่ฉันเพิ่มอันดับของฉันฉันสามารถรวมอีกหนึ่งความสามารถนั้นเทียบเท่ากับตำแหน่งพิเศษบนร่างกายของฉันฉันจะจองที่ว่างให้คุณหากคุณมีปัญหากับความสามารถของฉันจริงๆและมงกุฎของคริสตัลมันควรจะสามารถช่วยให้คุณกลายเป็นแบรนด์ในสายเลือดของฉันได้ดังนั้นรีบอร์น ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เป็นประกายหากเป็นเช่นนั้นพันธมิตรระหว่างเขากับถังซานจะมีความสำคัญมากกว่าเท่ากับให้ประกันชีวิตเพิ่ม